วิมลพยายามบอกว่าธนาธรคุณน่ะมันบ้าเล่นการเมืองเพื่อจะล้มเจ้าทั้งที่คุณมีโอกาสและคุณได้รับการสนับสนุนอื่นๆแต่คุณก็ทิ้งมันไปเพราะคุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่อง112คุณเอาความหมกมุ่นของตัวเองไปเหมาหมดเลยว่าประชาชนที่เลือกพรรคอนาคตใหม่เลือกพรรคก้าวไกลเพราะต้องการเรื่องเดียวกับคุณคือเรื่อง112คุณจึงหลงทางไงคุณจึงพลาดโอกาสไง เพราะความหมกมุ่นปมในใจของคุณที่มีต่อเจ้าเท่านั้นเองแล้วคุณก็ไม่ได้ซื่อตรงหรอกคุณก็แอบบินไปดีลกับทักษิณที่ฮ่องกงเหมือนกันแล้วคุณมันก็ผู้ร้ายปากแข็ง ถ้าไม่จำนนด้วยหลักฐานแล้วก็ไม่ยอมรับหรอกคุณจึงไม่ใช่คนดีเด่อะไรไปกว่านักการเมืองคนอื่นๆหรอก คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ